สวัสดีครับผมแอดดี้นะครับ วันนี้เราจะมาวิดพื้นนะครับ หนึ่งนาทีนะครับ เราจะได้กี่ครั้งนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับกับวิดพื้น หนึ่ง นาทีนะครับ ได้ไม่ถึง ห้าสิบ ครั้งนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ